Hallo Kinder, wie geht's? สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออร่าสอนเด็กพูดภาษาเยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนคำศัพท์และแต่งประโยคง่ายๆค่ะ เกี่ยวกับคำศัพท์หมวดสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงในภาษาเยอรมันเรียกว่า das Haustier das Haustier สัตว์เลี้ยง ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เด็กๆแล้วก็จะชอบเลี้ยงไม่หมาก็แมวใช่ไหมคะ หมาในภาษาเยอรมันเรียกว่า der Hund der Hund คำว่าหมาในภาษาเยอรมันเป็นเพศชายค่ะ เพศ der แมวในภาษาเยอรมันเรียกว่า die Katze die Katze แมว แมวในภาษาเยอรมันเป็นเพศ die ก็คือเพศหญิง ทีนี้มาดูตัวอื่นๆกันบ้างดีกว่า บางบ้านชอบเลี้ยงนกใช่ไหมคะ โดยเฉพาะนกแก้ว นกแก้วภาษาเยอรมันเรียกว่า der Papagei der Papagei นกแก้ว นกแก้วภาษาเยอรมันเป็นเพศ der เพศชายค่ะ บางบ้านก็ชอบเลี้ยงกระต่ายนะคะ กระต่ายในภาษาเยอรมันเรียกว่า das Kaninchen das Kaninchen กระต่าย กระต่ายเป็นเพศ das เพศกลาง ทีนี้เราจะมาเริ่มแต่งประโยคกันนะคะ เมื่อตะกี้ครูเน้นย้ำเพศของคำศัพท์มากเลยค่ะ ภาษาเยอรมันเรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ เรามีคำศัพท์ทั้งหมด 3 เพศค่ะ der คือเพศชาย die คือเพศหญิง และ das คือเพศกลาง ในการแต่งประโยคภาษาเยอรมันว่าเรามีอะไร อย่างเช่น ฉันมีหมาหนึ่งตัว ฉันมีแมวหนึ่งตัวนะคะ เราจะใช้คู่กับ verb haben haben แปลว่ามีค่ะ ทีนี้ความพิเศษของ verb หรือ verb ในภาษาเยอรมันนะคะ ฉันมีอะไรเราจะต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงที่เรามีหรือสิ่งที่เรามีนะคะ เปลี่ยนเพศคำศัพท์ของเขาให้เป็นรูปของกรรมตรงค่ะ กรรมตรงในภาษาเยอรมันเรียกว่า accusative ทีนี้จำง่ายๆนะคะ มีอะไรสิ่งนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเพศคำศัพท์ให้เป็นรูปของกรรมตรงค่ะ เรามาดูกันดีกว่าถ้าสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งอันนั้นเป็นเพศชายเพศ der เรามีหนึ่งอันเราจะต้องเปลี่ยนเป็น einen ถ้าสิ่งนั้นเป็นเพศ die หรือเพศหญิง เราจะต้องเปลี่ยนเป็น eine และถ้าสิ่งนั้นเป็นเพศกลางหรือเพศ das เรามีหนึ่งอันเราจะต้องเปลี่ยนเป็น ein เดี๋ยวเราจะมาแต่งประโยคนะคะ ว่าฉันมีหมา ฉันมีแมว ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัว เราจะต้องพูดยังไงค่ะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ คุณครูเริ่มต้นจากคำว่าฉันมีก่อน เราพูดว่า ich habe จากนั้นถ้าฉันมีหมาหนึ่งตัว หมา der Hund เพศชาย มีหนึ่งตัวเราเปลี่ยนเป็น einen Hund ฉันมีหมาหนึ่งตัวเราจะพูดว่า ich habe einen Hund ถ้าสิ่งนั้นหรือสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเป็นเพศ die อย่างเช่นแมว die Katze ฉันมีแมวหนึ่งตัวเราจะต้องเปลี่ยนเป็น eine Katze ฉันมีแมวหนึ่งตัวพูดว่ายังไงคะ Ich habe eine Katze. ถ้าสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งนั้นเป็นเพศ das เพศกลาง อย่างเช่นคำว่า กระต่าย das Kaninchen ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัว เราจะต้องเปลี่ยนจาก das เป็น ein Ich habe ein Kaninchen. ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัว เราจะมาทบทวนการแต่งประโยคอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้ามีคนถามเราว่าเธอมีสัตว์เลี้ยงไหม ในภาษาเยอรมันเขาจะถามว่า Hast du ein Haustier? Hast du ein Haustier? เธอมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า เด็กคนนี้มีหมาหนึ่งตัว เขาก็ตอบว่า มี ฉันมีหมาหนึ่งตัว Ja แปลว่าใช่ หรือถ้าเทียบภาษาไทยแปลว่ามีนะคะ Ja, ich habe einen Hund. มี ฉันมีหมาหนึ่งตัว มาดูเด็กผู้หญิงคนนี้บ้างดีกว่า ครูถามเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า Hast du ein Haustier? เธอล่ะมีสัตว์เลี้ยงไหม เขามีแมวหนึ่งตัว เขาต้องตอบว่ายังไงคะ Ja, ich habe eine Katze. มี ฉันมีแมวหนึ่งตัว ครูถามเด็กผู้หญิงคนนี้ดีกว่า เขาอุ้มกระต่ายอยู่หนึ่งตัว ครูถามเขาว่า Hast du ein Haustier? เธอมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า เขาตอบครูว่า Ja, ich habe ein Kaninchen. มี ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัว เห็นไหมคะ แต่งประโยคภาษาเยอรมันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงไม่ยากเลย แต่สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ 1. เราจะต้องจำเพศคำศัพท์ของสัตว์เลี้ยงนั้นได้ 2. เวลาที่ใช้คู่กับ verb haben เราจะต้องเปลี่ยนเพศคำศัพท์ของสัตว์เลี้ยงนั้นให้เป็นรูปกรรมตรงหรือ accusative ยังไงทบทวนคำศัพท์ภาษาเยอรมัน และฝึกแต่งประโยคฝึกพูดบ่อยๆนะคะ แล้วกลับมาเจอกับครูออร่าในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen.